สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กับช่องฮาซูนะซิมาเซนะคะ วันนี้เราจะมาดูทุกคนนะคะไปดูที่นั่นดีกว่าแล้วไปโดดกันเลยเอาของหมดแล้วเหรอไปทิ้งดีกว่าเวลาไม่ทันถึงหรอกเอ๊ะมันมีอีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวก่อนนะทุกคนแต่ก็ให้หน่อย
ชอบแมวแกชอบแมว
ทุกคนเดี๋ยวเราไปที่โดดกันเลยค่ะทุกคน
ทำไม
ไปตามพวกเราที่ตรงนั้นเลย ตรงนี้มืดมากเลยนะทุกคนบอกเลย
ถ่ายลงยู
ไปกัน ตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองโดดกัน จะมาดูกันว่ารู้สึกยังไงในการโดด
จริงเลย
ตอนนี้น่ากลัวมากเลยอะ
พูดคนเดียวอยู่ได้
ฮะว่าพูดคนเดียวได้ไงเนี่ย
ฮัลโหล
นี่นะคะทุกคนลองโดดเลยนะดูดูสูงมากเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้ ผมออกผมออก
โกโยโอ
ไปเล่นหมุนกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่กรอตีนะ นี่นะ ใส่ผ้าตาเหรอ โอเค เริ่มเลยนะ อ่ะหมุนเลย โอ้ย
ให้ฉันหมุนใช่ไหมน่ะ
ใช่ หมุนเลยหมุนเลย ว้ายหมุนแล้วหมุนแล้วโอเค เวียนหัวอยู่ นี่นะคะ นี่คือที่หมุนนะ โอ้ยเวียนหัวจัง โอเค ทางตรงนี้ไม่เห็นทาง ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน